สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกท่านครับ พบกับผมนายดัมโบในเกม Last Day on Earth นะครับ ก็ก้าวเข้าสู่ฤดูกาลใหม่แล้วนะ นี่ ตามธรรมเนียมครับ เปิดกล่องก่อน ฤดูกาลที่แล้วโอ้โห ของแทบจะหมดบ้าน หมดไหมเนี่ย อ่ะโอเค มันรวมวันนี้ด้วยนะหนึ่งลังอ่ะก็เลยได้ประมาณ30ลัง แต่ว่า ผมกะว่าจะเปิดลังแล้วก็ไปสุ่ม ฐานรับจ้างอ่ะ แต่ผมไปโรงพยาบาลมาไงก็เลยไม่ได้ กดปล้นรายวันไปวันหนึ่งไม่ได้โทรศัพท์ไป อ่ะโอเคมาลุ้นกันครับ โอ้โห เอ๊ะทำไมมัน ค่อนข้างพิสดารจังวะ เฮ้ยตั้งแต่เล่นมาผมไม่เคยเจอแบบนี้นะ ค้อนเหรอ มาแต่ค้อนเลยอ่ะ เกมเป็นอะไรวะเนี่ย อ่ะ ก็ได้เป็นค้อน5นะครับแล้วก็ตะบองใบเลื่อย4ตัวดาบคาตานะ7เล่มนะครับแล้วก็มีดมาเชเต้2ตับเหล็กนะครับ3 M16 1แล้วก็ลูกซอง3แล้วก็อีก5ลัง เดี๋ยวผมใส่อันนี้ไว้ก่อน ใส่ไว้นี่ก่อน นี่เอาเข้ามา อีก5ลังนะครับ5ลังจะเป็นปืนไหมมาลุ้นกันครับ โอ้โห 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 <laughs> เนี่ยแลมโบ้ของแท้กลับมาแล้ว ลูกซองมาหาเขาแล้วนะครับ เอาโอเคครับ พอดีว่าไม่ใช่อะไรหรอก ผมเล่นไปเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะ มันมีกิจกรรมมันนี้มาด้วยใช่ไหมช่วงนี้ ก็คือห้องทดลองท่าเรือ แต่ว่าธรรมดาผมจะลุยแค่ท่อน้ำเน่าไง ถ้ามันไม่มีแบบว่าของที่ผมต้องใช้แลกกับลุงพันโลง ทีนี้ผมขาดท่อไงครับ แต่ มันเป็นบัตรน้ำเงินอ่ะ เนี่ยบัตรเนี้ย บัตร sector B เนี่ยตัวเนี้ย ซึ่งถ้าผมยอมเปลืองปืนสัก10กว่ากระบอกอย่างเงี้ย เพื่อไปลุยผมก็จะได้เปิดทั้งบัตรเขียวแล้วก็บัตรน้ำเงินเลยไง โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้องแลบเจเนซิสครับ โอเคครับก็นี่เลยนะ ของที่ผมอยากได้ก็คือตัวนี้ บัตรผ่านประตู B นะ เนี่ยแล้วท่อผมไม่ค่อยมีเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยได้ลงแล้ว ไอ้ยางนี้ไม่เป็นไรแต่ <laughs> ผมลืมเอาปั๊มมา2ตัวไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยตัดมาตอนที่แรกของแล้วกันเนาะระหว่างนี้เราไปลุยกันครับ อ๋อเดี๋ยวอาวุธที่ผมเอามาก็ประมาณนี้นะ อาก้า5นะครับแล้วก็ M16 4 ปืนพก2เอามาประมาณ11กระบอก ถ้าได้ท่อ เยอะแล้วอ่ะผมก็ไม่เล่นนะ <laughs> เล่นเอาแบบง่ายๆ ส่วนตัวนี้ ไม่รู้แต่ละคนรู้ไหมนะนี่เนี่ยตัวนี้ มันก็คือเราสามารถใส่ เพื่อที่จะหาผลพิเศษให้เราได้อ่ะ ยิ่งคุณเล่นไปถึงเลเวลเยอะๆแล้วก็เอาพวกบัตร เอาพวกไดร์อะไรพวกนี้มาให้อีวาเยอะเท่าไหร่อ่ะมันจะมี buff มาให้เราเรื่อยๆ ส่วนตัวนี้เห็นไหม มันจะมีของซอมบี้ด้วยนะ ก็คือเราสามารถกะได้เลยว่าเราจะเจอซอมบี้แบบไหนได้บ้างในแต่ละ sector แต่อันนี้ผมเลเวลยังน้อยอยู่อะน่าจะ10กว่ามั้งผมเลยได้แค่ buff ดูดเลือด ก็คือผมสามารถกำหนดได้ว่าซอมบี้จะไปอยู่ที่ อาจจะเป็น sector B ผมก็มาใส่อันนี้ อันที่3เพื่อที่จะไม่ต้องโดนแบบว่าตั้งแต่ sector A1 หรือว่า A2 อ่ะ ก็อาจจะไปโดน buff อื่นแบบว่าซอมบี้ถึกขึ้นเลือดเยอะขึ้นอะไรแทนพวกนี้ไม่ใช่ซอมบี้ตีเราแล้วก็ รีเลือดอ่ะดูดเลือดกลับไป ส่วนอันนี้ มันจะมี buff เห็นไหม จอมล้างแค้นพิษ ก็คือกรดของซอมบี้สูญเสียคุณสมบัติไม่มีผลกับบอสก็คือซอมบี้พวกพ่นกรดอะไรใส่ผมอะถ้าผม เปิดเจอ buff ตัวนี้นะไอ้อ้วกอะนึกภาพออกไหมไอ้อ้วกที่อ้วกลงพื้นอะอ้วก500อะ ตัวนั้นอะผมวิ่งผ่านได้สบายเลย แล้วก็ไอ้ผู้ดูแลบ้านเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมีผลอะไรยังไงอ่ะ แต่ก็ใส่ไปก่อนนะ <laughs> เพราะว่ามันได้มาเท่านี้แหละ เราจะต้อง หานะหาของมาใส่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ พวกบัตรพนักงานเนาะไดรฟ์แล้วก็ซีดีตัวนี้ เพื่อที่จะมาเอาจากอีวาตรงนี้เห็นไหม ถ้าผมถึงเลเวล11ผมจะได้นี่เห็นไหมผลพิเศษสุ่มเพิ่มความหายากของผลพิเศษทั่วไปใน sector ของห้องทดลองมีผลโดยอัตโนมัติก็นั่นแหละรอไปใส่ตรงนั้นเลยโอเค น่าจะเข้าใจแล้วนะครับ เอา เอ้ยทำไมวันนี้บัฟผมโคตรดีเลยเนี่ย บาดแผลหยักแฉกนะครับทุกการโจมตีครั้งที่3ด้วยอาวุธใบมีดจะทำให้เป้าหมายเลือดออกเป็นเวลา10วิอันนี้ก็ดีนะสำหรับสายชอบบักกำแพงอ่ะ ก็คือเอามีดมาเชเต้มาก็ได้เอาปังตอมาก็ได้ พอเราฟันครั้งที่3โดนซอมบี้นะซอมบี้ตัวนั้นจะติดสถานะเลือดออกเป็นเวลา10วินะแต่ผมไม่รู้ว่าลดครั้งละ5 5 5 5อย่างนี้หรือเปล่าก็เท่ากับว่ามันลดได้เพิ่มอีก50ประมาณนั้น ส่วนกฎใหม่ก็คือปลดกับดักทั้งหมดนะครับแล้วก็ว่องไวการโจมตีของศัตรูมีโอกาสพลาดไม่โดนคุณ ผมขอทางเดินสะดวกก่อน เอาปลดกับดักก่อนดีกว่าเนาะกฎใหม่เนี่ย ลุยเลยนะครับไม่เสียเวลา แจกอะไรอะ โอ้โหล็อกบ้านไอห้องนี้ไม่ต้องเปิดนะ อยู่นั่นก่อนเองอะ ใจเย็นเพื่อนใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็น โอ้โห เดี๋ยวนี้ซอมบี้ฉลาดเนาะ skill ออกเยอะเอาอย่าเสียเวลา โอ้โหไม่อยากได้แล้ว <laughs> มีเป็นพันแล้ว ว้าวในห้องนี้มีของด้วย โอเคครับ เมื่อกี้หลุดนะ ผมว่าสายผมนี่แหละ มันใกล้จะพังแล้วเลย โอ้ยโอ้ย โอเค ผมนึกว่าได้ช่องวิ่งแล้วนะ อาจจะเล่นดูไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะช่วงนี้ เพราะว่าผมใส่เฟือกอ่อนอยู่ เดี๋ยวเล่นเกมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเล่าให้ฟังไปเรื่อยๆดีกว่า เมื่อก่อน ผมคิดว่า เอ้ย อะไรอะ ตั้งแต่ตอนฉีดวัคซีนเนาะ ผมร่วงผมอะไรอย่างเงี้ย คิดว่ามันมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเท้าเหมือนแบบ เขาออกข่าวกันอะ อุ๊ย บ้าโม้เกิน ใจเย็นมีด มาตามมา ก็คือช่วงนั้นผมก็ไปหาหมอนะ อันนี้คือหมอคนแรกเลยนะ เขาก็ อย่างที่ผมเคยเล่าหลายๆคลิปก่อนหน้านั้นนะเหมือนประมาณว่าผมคิดไปเองอะเหมือนว่าผมหลอนนะอะไรประมาณนี้อ่ะ พอทีนี้หลังจากนั้นผ่านไปประมาณ3 ปี ผมก็เนี่ยนะครับมาเจ็บตรงข้อเท้า เจ็บจนลุกเดินไม่ไหวอะ สุดท้ายเลยเอาวะ ต้องตัดสินใจกลับไปหาหมออีกรอบนึง ก็เจอหมออีกคนนึง โอ้โหบีบทั้งที่ขาผมยังบวมอ่ะ แล้วก็แค่ให้ยาธรรมดอมากินอะไรแบบนี้ แล้วก็สรุป ประมาณว่าผมเป็นแค่เอ็นอักเสบ ประมาณนั้น โอ้โหเครียดเลยผมตอนนั้น สุดท้ายเนี่ยก็ปัจจุบัน เมื่อก่อนหน้านั้นประมาณ1 สัปดาห์ ผมเดินไม่ได้อีกแล้วนะ ก็คือปวดปวดมาก จนผมยังไง เรียกได้ว่านอนคลางเลย ไม่ได้คลางแบบ18บวกนะ <laughs> คลางแบบว่าเจ็บขานี่แหละ จนในที่สุดมันก็ลามไปถึงหัวเข่าอ่ะเพราะว่าเวลาผมเดินอ่ะผมต้องระวังไง น้ำหนักเลยเหมือนกับลงที่เข่าเยอะ ขาขวามันลงน้ำหนักไม่ได้เลยอ่ะ สุดท้ายรอแบบว่าผมก็ต้องพึ่งอะคอกเซียอีกแล้ว ยาอันตรายด้วยนะ โอ้ยไอ้บ้าเอ้ย ห้าวเกินแล้วมั้ง เพิ่งแบบว่ากินยาคอกเซียอยู่ประมาณ 2-3 วัน สุดท้ายพอเริ่มแบบกระเพลกกระเพลกได้บ้างอ่ะก็ตัดสินใจไปหาหมอนะ ก็โชคดีของผมเลยครับคุณหมอท่านนี้ ตรวจอย่างดีเลย คุณหมอบอกว่าถ้าอย่างนั้นคงต้องเอ็กซเรย์ดูดีกว่า ก็กลายเป็นว่าน่าจะเป็น อุบัติเหตุที่ผมกระโดดสะพาน แต่คุณหมอแกก็บอกว่า เขียนว่าตกสะพานดีกว่านะอย่าใช้คำว่ากระโดดสะพาน ก็ทำให้แบบว่าข้อเท้าของผมอ่ะ มันจะมีกระดูกอ่อนไง ในร่างกายคนเรานะมันจะมีกระดูกอ่อนระหว่างข้อต่อกันน่ะ กระดูกอ่อนตรงนั้นก็คือเละเลย อ่ะโอเคครับ โดนจนได้ อุ๊ย เราถึงไหนแล้วเนี่ยเมื่อกี้ อยู่ๆเด้งหลุดเลยรู้สึกว่าผมเห็นแวบๆเหมือนว่า เกือบเป็นศพอะจังหวะตรงนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ประมาณว่าหลังจากเอ็กซเรย์เรียบร้อยเนาะ เอ็กซเรย์เรียบร้อยคุณหมอดูอะไรเสร็จเรียบร้อยก็ โอ๊ย ใช้สมาธินิดนึงดีกว่านะครับ <laughs> ก็หลังจากเอ็กซเรย์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ เห็นครับว่าประมาณ 5 ปีที่แล้วอะ ตอนนั้นผมกระโดดสะพานไง สะพานก็นึก ผู้รอดชีวิตนะนึกสภาพประมาณว่า สูงกว่าสะพานลอยนิดนึง อะไรเนี่ยฮะ คุณไม่สามารถเสียพลังชีวิตมากกว่า 25% ได้จากการโดนโจมตี คุณจะไม่หิวหรือกระหายน้ำอีก เมื่อใช้ความสามารถการวิ่งเต็มฝีเท้าอยู่ความเสียหายประชิดได้รับลดลง 90% ไม่เอาละโอเค ของของผมพอแล้วเนาะท่อ6ท่อพอดีเลย เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนแลกของครับ โอเคครับเรามาแลกของที่ลุงพาโลงเนาะ ก็เอาท่อไปแลกกับลุงได้เลย โอเคครับครบแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมจะได้อะไรบ้างครับ โอ้โห ชุดเน่าอ่ะ <laughs> ชุดเน่า เอ้ย อันนี้ล่ะ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ได้เอา เดี๋ยวเอาให้ดูเป็นปืนดีกว่าเนอะอย่างอื่นอย่าไปดูมันเลย ประมาณนี้ ออกฝาด้วยสิ ของที่ถือว่ามีหน้ามีตาเนอะ มีลูกระเบิดแล้วก็กับระเบิดไอตัวนี้ก็สำคัญนะ เดี๋ยวสรุปตรงนี้ดีกว่าเอามา ปืนเอามาทั้งหมด11กระบอกนะครับ ก็เหลือเต็มๆอยู่6กระบอกเอาเป็นว่า sector หนึ่งผมใช้ประมาณ5กระบอกในการเคลียร์เนาะ แล้วก็ถือว่านี่ครับ ทอนกลับมา6กระบอกถือว่าคุ้มอยู่ แล้วก็ได้เป็นชิ้นส่วนโรงงาน3สายยาง3แล้วก็คาร์บอนคอมโพสิต3แล้วก็พยาบาลนี่ผมใช้ไปประมาณ8เวลาผมเล่นเนี่ยผมงอขาไม่ค่อยได้ <laughs> ติดเฟือกอ่อนอ่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกนิดนึงก็ทีเนี้ย หลังจากผลเอ็กซเรย์ออกมาเนอะ คุณหมอก็บอกเนี่ยบริเวณนี้นะ กระดูกของผู้ป่วยอ่ะเคยหักมาก่อนนะครับ แล้วก็ตอนนี้กระดูกได้สมานกลับเหมือนเดิม ซึ่งคุณหมอก็ถามว่า แล้วผู้ป่วยไม่ได้มาโรงพยาบาลเลยเหรอหรือว่ามาพบแพทย์อ่ะ ผมบอกผมเดินไม่ได้ประมาณ 3-4 เดือน คุณหมอก็บอกอ่ะแล้วอยู่ได้ยังไง ผมบอกผมถูกฝึกไหมอดทนนะคุณหมอ คุณหมอก็มองหน้านะ ผมบอกประมาณว่าตอนเป็นทหารเราถูกฝึกมาประมาณว่าหลั่งเลือดเราไม่หลั่งน้ำตา แขนหรือว่าเสื้อผ้าเราเนี่ยเราไว้ปาดเหงื่อเท่านั้นแต่เราไม่เอามาปาดน้ำตา เราจะไม่เจ็บให้ใครเห็นไม่ว่าจะมิตรหรือว่าศัตรูอะไรประมาณนี้แต่ตอนนั้นผมคิดว่าข้อเท้าแพลงไง แต่ก็เหลือเชื่อครับประมาณ 3-4 เดือนผมเดินไม่ได้เลย สรุปสุดท้ายก็คือเป็น ข้อเท้าอ่ะ หัก ประมาณนั้นเลย เหลือเชื่อดีนะ แล้วทีนี้พอคุณหมอเองแกก็งงอ่ะว่าโอ้โหกระดูกหักขนาดนี้คุณยังไม่มาพบแพทย์อีกเหรอ ทีนี้ มันอันตรายตรงนี้คุณหมอว่าสงสัยจังหวะที่ลงอ่ะ มันไม่ใช่ ลักษณะแบบว่าลื่นหรือว่าพลิกแน่มันอาจจะลงตรงๆแล้วก็ กระดูกอ่อนเนี่ยมันรับน้ำหนักไม่ไหว หลังจากนั้นกระดูกก็เหมือนกับแบบว่ากระทบกันเลยหัก คุณหมอว่าเนี่ยรู้ไหม โรคข้อเสื่อมเนี่ย คนแก่อายุประมาณ 50-60 นะถึงจะเป็นกันอ่ะ ยกเว้นว่าคนที่แบบยังไงพวกเป็นเกาต์หรืออะไรสักอย่างเนี่ย ผมก็จำไม่ได้แล้วนะ ที่คุณหมอเล่าให้ฟังอ่ะ แล้วก็คุณหมอเอาภาพให้ดูบอกว่าเนี่ยรู้ไหม ข้อต่อของคุณเนี่ย ของคนไข้นะ แคบมาก ก็คือมันไม่เชิงแบบเรียวๆจะแหลมอะ นึกสภาพยังไงอะ ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนคล้ายๆขวดโลออนอะนึกประมาณนั้นข้างล่างจะอวบๆใช่ไหมไล่ไปข้างบนเป็นฝากลมมันจะค่อยๆเล็กลงนิดนึงประมาณนั้นเลย คุณหมอบอกว่าเนี่ย ที่สาเหตุทำให้ขาของผู้ป่วยบวมก็มาจากการเสียดสี ธรรมดาข้อเท้าคนเรามันจะมีกระดูกอ่อนอยู่ชั้นหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นข้อเท้าหรือว่า หัวเข่าอย่างเงี้ยมันต้องมีข้อศอกอะไรพวกนี้ตามนิ้วมืออะไรมันต้องมี มันจะไม่ใช่กระดูกแบบว่าชนกระดูกไม่งั้นมันจะเกิดอาการอักเสบแบบนี้ แสดง คุณหมอคนที่สองนี้ แกประเมินผมว่าเอ็นอักเสบอะเล่นเอาผมหลอนไปเลยนะเพราะว่าพี่สาวทำงานโรงพยาบาลเหมือนกันแต่เป็นของเอกชน พี่สาวก็ไปถาม หมอในโรงพยาบาลหมอบอกว่าถ้าเส้นเอ็นอักเสบ หรือว่ามันฉีกขาดไปแล้วก็อาจจะต้องตัดนะ <laughs> แล้วถ้าหากว่ามันมีผลกระทบ อาจจะทำให้เหมือนแบบว่าเลือดคั่งเท้าบวมอะไรมากๆอาจจะต้องถึงขั้นตัดขาบริเวณถึงข้อเท้าเลย เพราะว่าคุณหมออีกท่านหนึ่ง ประสบอุบัติเหตุจนแบบว่าเส้นเอ็นฉีกขาดนี่แหละก็ต้องตัดเท้า โอ้โหตอนนั้นโคตรเครียดเลย แล้วก็มาอะไรเนี่ยไอ สายบลูทูธเนี่ยแบตเสื่อมด้วย เรียกได้ว่าเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะคิดว่าคงไม่ได้ทำคลิปให้ผู้รอดชีวิตดูแล้ว แต่พอไปหาหมอคนนี้ก็คือคุณหมอก็ให้เป็นน่าจะเป็นนอจิสิกตัวหนึ่ง กับอีกตัวหนึ่งน่าจะเป็น ดิโคฟินิกหรือเปล่าถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ ดิโคลฟินิกอะไรสักอย่างนี่แหละเป็นแก้ปวดลดอักเสบอะไรพวกนี้ กินมา2ตัวแล้วก็ใส่เฟือกอ่อนให้ผม พยายามอย่าลงน้ำหนักที่เท้าขวาประมาณ7วัน แล้วก็ไปหาหมออีกครั้งหนึ่ง ถ้าหากว่ายังไม่ดีขึ้นคุณหมอบอกคงจะต้องทำการผ่าตัดเชื่อมข้อ คือการเชื่อมข้อ ถ้าหากว่ายังไม่ดีก็โน่นอ่ะอาจจะต้องถึงขั้นแบบใส่พวกข้อเท้าเทียมอะไรประมาณนั้นนะโอ้โหงานหยาบเลย แล้วผู้รอดชีวิตคิดดูดิ คุณหมอคนที่2บีบผมจนแบบว่าผมเดินไม่ได้เลย <laughs> ทั้งที่จริงๆแล้ว คุณหมอก็น่าจะพาผมไปเอ็กซเรย์ก็จะได้ดูรู้ไปเลย ก็จะได้ใส่เฟือกอ่อนให้ผมหรือว่าจะต้องถึงขั้นผ่าตัดเหมือนที่คุณหมอคนที่3บอกอะ โอ้โหแล้วคิดดูนะผมเป็นชาวประมงอะผมก็ต้องทำหากินใช่ไหม และนี่ผมเจ็บมาเกือบประมาณเกือบ2เดือน ไม่มีรายได้เข้าเลย มีแต่เอาเงินเก่าเก็บเนี่ยเอาออกอย่างเดียว แย่ครับ ก็ถ้าถือว่าเป็น กำลังใจให้ผมนะคลิปนี้ผมขอหน่อยแล้วกัน กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยกดติดตามให้ด้วยฝากแชร์ให้เพื่อนๆอะไรก็ได้เผื่อบางทีช่องผมจะได้สร้างรายได้ได้ด้วยจะได้เอาไว้ซื้ออุปกรณ์ด้วย เพราะผมยังไม่รู้ว่าในอนาคตผมต้องผ่าตัดเชื่อมข้ออะไรแบบที่คุณหมอบอกไหมแล้วผมจะเดินได้ดีอะไรแบบปกติเหมือนคนอื่นหรือเปล่า ผมเองก็อยากจะเก็บเงินเอาไว้เนาะถ้าช่องมันสร้างรายได้ได้บ้างก็จะกี่บาทก็ช่างมัน <laughs> ยังดีกว่าเอาแต่เงินออกไปซื้ออุปกรณ์มาแล้วก็ทำไปคนก็ไม่ค่อยดูอะไรประมาณนี้ถือว่าช่วยๆกัน ได้ไหม แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเป็นคลิปสุ่ม ใบสุ่มนะ100ใบแล้วก็ถ้าผ่านด่านก็จะอัดเอาไม้ดูด้วยแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้บอกแล้วเนาะ ว่าผมเป็นอะไรทำไมคลิปลงบ้างไม่ลงบ้าง โอเคครับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้สวัสดีครับ